สวัสดีครับ ก็วันนี้มาตามคำขอครับผม ก็เอาไอ้บุญรอด ชึ้ง ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเติมน้ำมันนะครับ ที่ปั๊มนี้ นะครับ แล้วก็เราจะไปกันที่วังน้อยนะครับ ว่าดูว่า รถ เซ็ตเทอร์โบแล้วมันจะประหยัดประมาณไหนนะครับ แล้วเราไปเติมน้ำมันกันดีกว่า มา ก็จริงๆ ตอนนี้จริงๆน้ำมันมันก็เต็มนะครับ แต่ว่าเราก็จะเติมให้มันเห็นเนอะว่า ก่อนเราจะขับไป เราจะวัดกิโลกันว่าเราจะขับตรงนี้ไปถึงจุดหมายกี่กิโลนะครับ แล้วก็ เติมอีกทีนึงเนาะถึงจุดหมาย เพราะว่าเพิ่งไปรับแม่บ้านมาแล้วก็ พามาขับรถเล่นเลย ครับ มาดูกันว่าเติมเท่าไหร่ เอาแค่นี้เลยครับ สแกนนะครับ ก็เราเติมตรงนี้ไป8 ลิตรเนาะเต็มถังละเดี๋ยวเราไปเติมอีกทีนึงที่จุดหมายเนาะเราดูที่ว่าเราใช้ไปกี่ลิตร แต่แป๊บนึงสแกนก่อน แค่แบบปกติเนาะเวลาเราขับออกมาจังหวัด กฎหมายกำหนดก็90ครับเร็วหน่อยก็100 120อะไรเงี้ยครับเราก็จะขับประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขับหรอกครับบุญรอดเพราะว่าฝนตกแล้วรถติด แล้วก็ขี้เกียจติดถนนเนาะ รถยนต์ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ไปทำงานครับ แต่ก่อนหน้านี้ขับบ่อยเพราะว่าช่วงเด็กปิดเทอมคือขับทุกวันแหละ ใช้งานปกติเลยก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรเนาะ CVT เซตเทอร์โบ จริงๆก็ไม่ได้เป็นคนขับรถแบบ กระโชกโคกห้าด้วยแหละมันก็เลยทนนิดนึง แต่ถ้าเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเนาะอยากจะดูว่าเฮ้ย มันความเร็ว1 ถึง 100ใช้เวลากี่วิอะไรเงี้ย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจัดให้นะครับ แต่คลิปนี้เราไปแบบว่าชิวๆกันก่อนเนาะ ก็ฟังเพลงเปิดแอร์ปกติ ครับก็เปิดแอร์ปกติเดี๋ยวปิดให้ ขับไม่ได้ประหยัดแบบว่าไม่ได้ตั้งใจประหยัดอะก็ขับแบบปกติที่ขับนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่เอเวอเรสต์มันก็อยู่ที่ประมาณ8แหละตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้กดเซตใหม่เนาะแต่ว่าเราไม่สนใจตรงนี้ เราจะมาดูกิโลจริงกันว่า เราจะใช้น้ำมันจริงๆอ่ะกี่ลิตร จากที่เราเติมกันเมื่อกี้จนไปถึงจุดหมาย นะครับก็เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าวงแหวนแล้ว อยู่นู่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไป ก็ E20 อยู่นี่ ครับ ไอ้บุญรอดเราเติม E20 นะครับเพราะ ว่าจูนมา E20 มา ครับ ขอจอดดีๆก่อน 20ไหม 52.9 นะครับ นี่ มา 20เต็มถังครับ
20เต็มถัง
ครับผม ก็เราใช้น้ำมันไป 3.5 ลิตรนะครับแล้วก็108 บาท เดี๋ยวสแกนครับ
ค่ะ
เวลา 5 ทุ่ม 5 นาทีนะครับก็ขับรถมา ประมาณ 40-30 นาทีได้ ครับประมาณนี้ ก็ 53 52.9 แล้วกันเนาะตามนี้เลย 52.9 กิโล 3.5 คำนวณนะครับก็52.9 หาร 3. โอเคครับ จริงๆก็เราทำจริงๆประมาณอยู่ที่ 15 ครับ 15 โลลิตร กับ การเซ็ตเทอร์โบ แล้วก็วิ่งทางไกลๆ 15 โลลิตร รับได้ไหม แล้วก็ลองคิดดูครับว่า มันประจากเดิมประมาณอยู่กี่ลิตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละ ว่าถ้าเรามี ข้อสงสัยอะไรก็ inbox มาหาพี่ได้ครับ ทุกๆคนถ้า อยากรู้เรื่องอะไรก็ไม่ห่วงหรอกเนาะว่าอยากรู้เรื่องอะไรรถเป็นอะไรมาถามได้ครับ อะไรตัวไหนหาไม่ได้พี่ก็หาให้ได้นะครับผมก็เราก็จากกันไปด้วยไอ้เจ้าบุญรอดนะครับ ก็สภาพนี้เลยที่เซตเทอร์โบมาเนาะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าแล้วกันเนาะก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม